สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชเล็กแจ้งครับเรามาตรา เจ็ดสิบเก้า เรามีการพูดทั้งแง่หลายๆแง่ไปแล้วนะแล้วเราก็พูดในเรื่องยกตัวยงตัวอย่างไปให้พอสมควรเดี๋ยวเรามาเติมเต็มใน เจ็ดสิบเก้า ในครั้งท้ายๆนะครับตอนนี้เราไป แปดสิบ ก่อน ไอ้เรื่องของมาตรา แปดสิบ แห่งประมวลรัษฎากรเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของอะไรครับพูดถึงเรื่องของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเห็นไหมครับอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยถ้าเรามองกันตรงตอนนี้นะครับอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยของประเทศไทยอยู่อัตราร้อยละแวตอัตราร้อยละ ร้อยละสิบ ร้อยละสิบนะอย่าตกใจนะเอาอาจารย์ผมเห็นหนูเห็นฉันเห็นเราเห็นว่ามันอยู่แค่แค่แค่ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำตอบก็คืออย่าอย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียสครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ประเทศไทยเรามีการ เข้าใจภาคประชาชน รัฐบาลเข้าใจภาคประชาชนถูกไหมพอเข้าใจภาคประชาชนเสร็จปั๊บรัฐบาลก็มีการลดอัตราภาษีจากอัตราร้อยละสิบ เหลือ เจ็ด อัตราร้อยละสิบเหลือเจ็ด ยาวนานเหลือเกิน สองปีบ้าง หนึ่งปีบ้างแล้วก็ต่ออายุในการที่ยังอยู่เจ็ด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 มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับพอต่อจากเจ็ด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 มาเรื่อยๆปั๊บ ล่าสุดนะครับถ้าเห็นก็แกไม่กี่วันนี้แหละที่ผ่านมาน่าจะเป็น ช่วงเดือนกันยาเนี่ยต้นกลางๆเดือนนะเห็นไหมตอนกลางๆเดือนนะจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่นะ มีการขยาย อีกรอบมีการขยายอีกรอบในเรื่องของ พอเอ่อจากอะไรนะจากสิบเหลือเจ็ดเนี่ยยังมีการขยายอีกรอบผมจำวันไม่ได้แต่เป็นเดือนกันยาหกเจ็ดเนี่ยมันก็มีก่อนจะสิ้นเดือนเห็นไหมมันจะหมดทุกสิ้นเดือนนะขยายไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยยาวไปอีกหนึ่งปีปีนี้หกเจ็ดก็ยาวไปถึงปีหกแปดแบบนี้เลยนะปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยเห็นอัตราภาษีเนี่ยอยู่อัตราร้อยละ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะเนี่ยอัตราภาษีตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอัตราร้อยละเจ็ดมีการขยายไปอีกครับจนถึงสิ้นกันยาหกแปด แล้วก็จะไปขยายเข้าใจว่าก็ยังคงน่าจะขยายไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นเจ็ด เจ็ดถ้าเศรษฐกิจยังไม่ดีก็คงอยู่เจ็ดนี่แหละถ้าสิบเมื่อไรแสดงว่าเศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นแล้วอ่ะนะถ้าตรงนี้มันก็จะไปตามกติกาเนาะว่าในเรื่องกฎหมายเนี่ยจำพระราชกฤษฎีกาไม่ได้ครับมันจะมีการลดตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะตรงนี้ก็ไปดูฉบับปัจจุบันนิดหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันมีผลไปแล้วนะถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยาวไปถึงปีหกแปดเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นอัตราภาษีบ้านเราเอ่อมันก็จะพูดถึงใครอ่ะพูดถึงกิจการอะไรบ้างครับขายสินค้าให้บริการนำเข้าปัจจุบันเปลี่ยนแล้วเนาะตรงนี้ขออนุญาตจำฉบับไม่ได้นะผมขออนุญาตอ่า เอาออกแล้วกันเนาะท่านจะได้ชัดเจนครับอันนี้ก็จะเป็นปีหกเจ็ดไปแล้วนะครับท่านไปดูนิดนึงครับก็มีการขยับไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับ จบครับนี่เป็นเรื่องของอัตราภาษีตามมาตราแปดสิบครับ เราก็ไปดูมาตราแปดสิบเสร็จแล้วเราก็ไปดูต่อนะครับอัตราบ้านเรามีอัตราร้อยละ สิบ และตัวต่อมาก็คืออัตราร้อยละ ศูนย์ ตัวอัตมามีอัตราอีกไหมมีอีกไหม นอกจากเจ็ดเอ้ยนอกจากสิบนอกจากศูนย์มีอัตราอีกหนึ่งไหม มีสองอัตรา แต่เดี๋ยวเราค่อยไปจัดกลุ่มภาษีกันสักห้ากลุ่มแล้วเดี๋ยวคุยกันตรงนั้นให้ชัดเจนขึ้นตอนนี้เรามองภาพรวมไปก่อนเห็นอัตราร้อยละสิบแต่ลดลงเหลือเจ็ด และเห็นอัตราร้อยละ ศูนย์ศูนย์นี่ถ้าเราพูดถึงอัตราร้อยศูนย์หมายถึงอะไรเราจะนึกถึงอะไรครับส่งออกถูกไหมอัตราร้อยละศูนย์เนี่ยสำหรับธุรกิจประเภทอะไรครับเนี่ยสำหรับธุรกิจประเภทอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราต้องเข้าใจตรงนี้ประเภทก็คือเรื่องของการส่งออก และอะไรครับ การทำในราชอาณาจักรแล้วมีการใช้ที่ต่างประเทศมันก็คือการบริการส่งออกนั่นเอง ส่งออกบริการ กับส่งออกสินค้าอ่ะถ้าเรามองถึงสองตัวว่ามันต่างกันยังไงเผื่อบางท่านจะงงว่าอะไรมันสองตัวนี้มันต่างกันยังไงก็คือส่งออกสินค้าก็คือ export ถูกไหม export สินค้าอัตราร้อยละศูนย์ครับ บริการส่งออกก็คือทำในแล้วเอาไปใช้นอกคือทำในราชอาณาจักรแล้วส่งผลที่เราทำบริการเนี่ยไปนอกราชอาณาจักร เห็นไหมครับแล้วมีอะไรอีก บริการขนส่ง ระหว่างประเทศโดย โดยอะไรครับอากาศยาน แต่โดยท่าอากาศยานโดยอากาศยานแปลว่าอะไรโดยเครื่องบิน หรือเรือเดินทะเล เนี่ยมันไม่น่าจะอยู่คนละบรรทัดเนาะเดี๋ยวผมทำให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันดีกว่าท่านจะได้เห็นภาพหรือ เรือเดินทะเล ที่ประกอบการโดยนิติบุคคลเพราะฉะนั้นขนส่งทางโดยท่าอากาศยานแปลว่าอะไรเราก็ไปทางเครื่องบิน ไปทางเรือเดินทะเลแบบนี้อัตราร้อยละศูนย์ เสียภาษีไหม อัตราร้อยละศูนย์แปลว่าอะไรท่านเสียภาษีนะไม่ได้ยกเว้นนะอัตราร้อยละศูนย์แปลว่าไม่ได้ยกเว้นนะแปลว่าไม่ได้ยกเว้นเคลียร์ดีๆนะอัตราร้อยละศูนย์ไม่ได้แปลว่ายกเว้นแต่แปลว่าเสียนั่นแหละแต่อัตราร้อยละศูนย์ไงเพราะอะไรคูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์มันก็เลยไม่ได้เสียแต่จริงๆมันไม่ได้ยกเว้นนะยกเว้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เราได้สามตัวแล้วมาดูอีกสักตัวนะครับมีส่งออกสินค้าส่งออกบริการขนส่งโดยท่าอากาศยานขนส่งระหว่างประเทศนะไม่ใช่ภายในประเทศขนส่งระหว่างประเทศโดยอากาศยานโดยเรืออันเนี้ยอัตราร้อยละศูนย์ครับและอัตราร้อยละศูนย์ตัวต่อมาล่ะอ่าก็เป็นการขายสินค้าหรือให้บริการกับ กับพวกเนี้ยกับกระทรวงทบวงกรมราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจตามโครงการกู้เงินหรือช่วยเหลือจากต่างประเทศอันนี้เป็นการขายสินค้ากับหน่วยงานราชการหรือองค์กรระหว่างประเทศถูกไหมขายสินค้าโดยการกับใครครับต่อมาครับ กับองค์กร กับองค์กรสหประชาชาติทบวงชำนาญพิเศษเอกอัครราชทูตสถานกงสุลจุดๆๆก็คือสถานทูตต่างๆเห็นไหมสถานกงสุลเอกอัครราชทูตสถานทูตสหประชาชาติชำนาญพิเศษอันเนี้ยก็อัตราร้อยละศูนย์ การขายสินค้าบริการที่ก่อให้เกิดสินค้าที่มีรูปร่าง และไม่ก่อให้เกิด เห็นไหมสินค้าที่มีรูปร่าง อ่านตรงนี้ที่มีรูปร่าง และไม่มีรูปร่าง แต่ ค่อยๆอ่านนะทำความเข้าใจแต่สินค้าที่มีสินค้ามากขึ้นหรือกระทรวงคลังระหว่างใครครับ ตรงนี้จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ตัวที่หนึ่ง คลังทัณฑ์บนกับคลังทัณฑ์บน หรือตัวที่สอง นี่ไฮไลท์ อันนี้มันเลยมันเป็นพิเศษนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาพูดถึงคลังทัณฑ์บน เวลาที่เราไปซื้อสินค้าที่คลังทัณฑ์บนทำไมมันอัตราร้อยละศูนย์เพราะว่าคลังทัณฑ์บนเนี่ยเขาเป็นอะไรอยู่ในเขตปลอดอากรไหม ถ้าคลังทัณฑ์บนกับผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากรเขตปลอดอากรมันอาจจะอยู่ใน free zone อยู่ในคลังทัณฑ์บนอารมณ์ว่าทั้งหมดคือต่างประเทศทั้งคู่อารมณ์นั้นน่ะเหมือนนี่คลังทัณฑ์บนนะอันนี้คือเขตปลอดอากรนะเพราะฉะนั้นเขาซื้อขายระหว่างกันเห็นไหมเขาคือซื้อขายระหว่างกันแปลว่าตรงนี้อัตราร้อยละศูนย์ อารมณ์เดียวกับการส่งออก อารมณ์เดียวกับการขายออกไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยอยู่ในอัตราร้อยละศูนย์ อ่านตรงที่ผมไฮไลท์ดีๆเพราะฉะนั้นอัตราร้อยละศูนย์ แวต อัตราร้อยละศูนย์ครบถ้วนนะเคลียร์เนาะส่งออกสินค้าส่งออกบริการขนส่งระหว่างประเทศโดยอากาศยานโดยเรือหรือการขายสินค้าให้ให้หน่วยงานราชการกระบวงทบวงกรมที่ต่างประเทศองค์กรสหประชาชาติสถานทูตกงสุลหรือสินค้าทางบนด้วยกันหรือคลังสินค้าทางบนด้วยกันเนาะหรือเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในเขตปลอดอากรด้วยกันหรือเอ่อเขาเรียกเขตปลอดอากรกับคลังทัณฑ์บนอะไรประมาณที่มันอยู่ด้วยกันแบบนี้เพราะมันเหมือนเปรียบเสมือนต่างประเทศกับต่างประเทศเขาขายกันเองซึ่งมันไม่ได้อยู่ตรงกลางเห็นไหมมันก็เลยยกเว้นไม่ได้ยกเว้นผู้ผิดอัตราร้อยละศูนย์เหมือน export เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับเป็นเรื่องของการยกเว้นเมื่อกี้เราบอกว่า ส่งออกอัตราภาษีเสียนะแต่เสียอัตราร้อยละศูนย์แต่ตอนไปเนี่ยเราจะพูดถึงการยกเว้นภาษีตรงนี้จะพูดถึงมาตราแปดสิบเอ็ด เดี๋ยวเราคุยกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ